สวัสดีช่วงเย็นครับผมนะครับวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 บ้านสวนโซล่าเซลล์ครับ ที่นี่ใครที่เพิ่งติดตามมานะครับไฟไม่ถึงใช้โซล่าเซลล์ 100% ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำแยกระบบนะฮะอันนี้คือช่วงเย็นผมเพิ่งให้อาหารปลาไปนะฮะ อันนี้ใช้ตั้งแต่ตู้เย็นจนถึงแอร์นะครับบ้านอยู่นู่นครับบ้านที่ติดตามมาเรื่อยๆช่วงนี้เริ่มเขียวขจีนะครับเพราะว่าพายุเข้านะ ประมาณถึงวันที่ 15 นะฮะนี่ ฝั่งบ้านเนี่ยใช้ตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าว นะครับแล้วก็ปั๊มเนี่ยแยกกันเลยนะชุดบ้านกับปั๊มแยกกันแล้วก็ฝั่งตรงนี้เป็น ฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็คือ ออฟฟิศน้อยนะครับห้องเก็บของและโรงรถเนี่ยมีแอร์ครับติดแอร์ก็แยกกันอีกแยกระบบแอร์จะเป็นตู้ สำเร็จเลยนะครับ Smart Tech นะฮะตู้ 3.5 กิโลวัตต์นะฮะ ดูนิดหนึ่งนะ ใครที่ติดตามมานะครับใช้แอร์นะห้องรกหน่อย รกแต่ก็เป็นระเบียบนะ <laughs> ของนะครับเตรียมส่งให้ลูกค้าด้วยเนี่ยตู้นี้ครับผมนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะใครสนใจตู้นี้คอมเมนต์ได้นะอันนี้พามาดูบรรยากาศครับ โซนเก็บของจะรกหน่อยนะครับเพราะว่า ของผมค่อนข้างเยอะนะครับกำลังจะทำการขยายพื้นที่เก็บนั้นอีกแล้วก็โต๊ะพวกนี้ก็คือไว้นั่งประกอบงานนะฮะพวกนี้โต๊ะ จะมีของอันนี้โรงรถนะฮะจริงจอดรถได้2คันนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นนะฮะ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งครับผม เชื่อเลยว่าใครที่เลี้ยงปลานะนี่ แล้วความสุขของการเลี้ยงปลาเนี่ย คือการได้ดูให้อาหารปลาตอนเย็นนะฮะ อันนี้ให้รำข้าวครับมันก็จะกระจายตัวกันเร็วนะฮะแล้วก็ปลาเนี่ยกินเสร็จไปหมดแล้วนะครับนี่ อันนี้สระน้ำเมื่อก่อนสระน้ำนี่ใหญ่มากพื้นที่ที่ขุดสระเนี่ยทั้งหมดประมาณ3ไร่นะครับบนคันสระด้วยนะฮะ เป็นโครงการสมัย20กว่าปีที่แล้วนะครับ ผมมาผมขั้นสระนะครับขั้น FC ที่ติดตามตั้งแต่แรกก็จะเห็นขั้นสระแล้วก็สระเนี้ยเป็นสระหลักที่เติมน้ำนะครับน้ำบาดาลเติมนู่นแต่ตอนนี้เย็นแล้วนะฮะ6 โมงเย็นกว่าแล้วมันดับไปแล้วปั๊มดับจะทำงานเฉพาะกลางวันบาดาลเติมมาช่วงหน้าฝนก็จะปิดบาดาลไว้บ้างนะครับก็คือพักบาดาลเพราะว่าน้ำเรามีอยู่แล้วนะครับก็จะเปิดใช้เฉพาะแค่เต็มถัง 1,000 ลิตรก็จะปิดช่วงหน้าฝนที่น้ำหลากๆนะฮะ แกลลอนนั้นแกลลอนลอยของฟุตวาลของปั๊มหอยโข่งนะฮะปั๊มหอยโข่งเนี่ยใช้รถสปริงเกอร์ยิงสปริงเกอร์ในสวนอีกทีนะครับจะปั๊มจะมี2ตัวนะครับ อันนี้คือหอยโข่งนะขนาด1แรง96โวลต์ใช้ได้4แผงนะฮะปั๊มเนี่ย ยิงสปริงเกอร์รอบสวนครับ หัวสปริงเกอร์ตอนนี้เกิน40หัวแต่ผมแยกเป็น2โซนโซนฝั่งนู้นแล้วก็โซนฝั่งนี้นะฮะโซนฝั่งนู้นก็คือ แบ่งวาล์วแยกนะครับอนาคตจะทำเป็นอัตโนมัติให้มันแยกเองเพราะว่าบางทีผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับก็คือแม่อยู่ในช่วงกลางวันบางทีผมออกไปทำงานแต่เช้าไม่ได้รดน้ำเนี่ยก็คือจะให้ตัววาล์วอัตโนมัติไปเลยนะครับความสุขครับผมนะครับนี่ อันนี้ให้ พี่ชายนะครับมาช่วยตัดหญ้าให้นะครับซึ่งผมเองเนี่ย เวลาไม่ค่อยมีตอนนี้นะฮะอันนั้นพี่สาวครับผมนี่ ตัดหญ้าแล้วก็พี่สาวเขาเลี้ยงวัวด้วย เลี้ยงวัวตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้าไปให้วัวนะครับใครสนใจวัวนะพันธุ์ลูกผสมเลยมาดูได้นะครับ <laughs> เตรียมออกวัวนี่นะมันดอกเรื่อยๆเลยนี่ อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้นะ อันนี้ปลูกได้ไม่กี่ปีก็ออกผลแล้วนะ ฝั่งนี้แผงโซลาร์เซลล์ครับนี่ แผงโซลาร์เซลล์รอเพิ่มเติมแผงนะเดี๋ยวจะเอามาแผงมาเพิ่มอีก2นะครับแผงเยอะไว้แผงเยอะแบตเยอะยิ่งดีครับระบบ off grid นะครับที่นี่ off grid 100% นะ off grid คือผลิตไฟใช้เองมีโรงงานผลิตไฟอันนี้คือโรงงานผลิตไฟของผม นะฮะเอาไป backup เอาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นงานซ่อมบำรุงเราก็ต้องมีนะครับถ้าเราใช้การไฟฟ้าเนี่ยเราแค่ผู้ใช้และผู้จ่ายค่าไฟเท่านั้นเองเราไม่มีงานซ่อมบำรุงเว้นแต่ว่าหม้อเราพังนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราผลิตไฟใช้เองแบบนี้งานซ่อมบำรุงเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็จะมีงบประมาณอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้พูดถึงการคืนทุนนะเพราะว่าผมต้องการผลิตไฟให้ผมใช้ได้ตามที่ผมต้องการนะครับทุนที่คืนก็คือเขาให้เราเป็นรูปของไฟนะครับ นี่ อันนี้ก็ให้พี่มาตัดให้เรื่อยๆนะครับ รอบๆสระเนี่ยให้พี่เขาดูแลตัดหญ้าให้นะฮะ อันนี้แม่เกี่ยวเองเลยตรงนี้อันนี้แม่เกี่ยวเองเลยนะ รอบตรงนี้ นี่ครับ คนเฒ่าคนแก่แกอยู่แกก็ทำนู่นนี่นั่นไปนะฮะก็ได้ออกกำลังกายแกก็เกี่ยวเองของแกไปนะ อันนี้เห็นวาล์วไหมเห็นท่อทั้งหมดเลยนะฮะวิ่งไปโซนฝั่งนั้นก็ปลูกข้าวโพดด้วยฝั่งนั้นก็เดินระบบไปนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดหยุดไว้ก่อนกำลังจะเริ่มปลูกอีกแล้วนะครับปลูกที่เราปลูกกินเองด้วยแต่หลักๆขายในชุมชนนะฮะไอเดียมันต่างกันครับผมนะครับเราอยู่บ้านนอกเนี่ยถ้ายิ่งมีพื้นที่เนี่ย บางอย่างมันไม่สำคัญว่าพื้นที่เราจะต้องใหญ่นะ ผมเนี่ยต้องการ ขอให้มีสัก1ไร่หรือไม่ถึงไร่เนี่ยถ้าเราใช้ความคิดที่จะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นเงินให้เป็นพืชเป็นเงินน่ะมันก็ได้นะฮะ อันนี้ปลูกข้าวโพดนะครับแล้วก็ เอากินแล้วก็เอาจำหน่ายในชุมชนใครที่ติดตามก็จะเห็นเรื่อยๆมีระบบน้ำนะเดินท่อไปนู่นนะฮะเวลาเขาไถก็เอาท่อออกก่อนแล้วไถแล้วก็ปลูกแล้วก็ต่อท่อแล้วก็ยิงสปริงเกอร์ได้เหมือนเดิมนะฮะนี่คือความ ข้อดีของการที่เราเตรียมระบบน้ำไว้นะฮะ อันนี้หน้าเล้าไก่ครับ พี่มาตัดหญ้าให้อันนี้เป็นสวนฝรั่งนะครับผมมาแรกๆผมปลูกแต่ไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยได้ห่อนะแต่หวานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะค่อยมาใส่ปุ๋ยเอานะฮะ แล้วก็ห่อนะครับ ฝั่งเล้าไก่ครับผมชื่นใจละชื่นใจใช่ไหม เวลาเดินดูเล้าไก่นี่ชื่นใจจริงๆไงวันนี้ไม่ขอเข้าไปนะเพราะว่าผม มันเย็นแล้วนะฮะให้เขาอยู่ให้เขา หากินข้างนอกนะฮะ นี่ครับ เล้าไก่ที่เราลงทุนนะครับ เราต้องการให้มันเป็นแบบนี้เราต้องการได้แบบนี้เราก็เลยลงทุนแบบนี้นะฮะ นี่ครับ งบตามที่แจ้งคลิปก่อน 50,000 กว่าบาทนะฮะรวมเล้าตรงนี้แล้วนะเนี่ยรวมตรงนี้แล้ว นี่ครับ ชุดตัวเนี้ยชุดเล้ายังไม่ล้อมรั้วเนี่ยประมาณ 29,000 เราก็ตีไป 29,000 นะฮะแล้วก็ตัวเนี้ย 20,000 กว่าบาทล้อมรั้วเนี่ยสรุปแล้ว 20,000 กว่าบาทบางคนทำได้ถูกกว่านี้ถ้าคนทำเป็นช่างเลยทั้งหมดทั้งก่อเป็นเชื่อมเป็นมีเวลาเนี่ยเขาก็ได้ถูกกว่านี้ครับ แต่ผมเนี่ย ผมจ้างให้พี่ๆมาทำให้ญาติๆมาทำให้นะครับแล้วก็เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ผมก่ออิฐไม่เป็นนะครับมันฝึกได้แต่ว่างานผมไม่ใช่อย่างนี้นะฮะอันนี้กรณีเราจ้างเลยแน่นอนว่าเราไม่ได้เป็นกันทุกคนนะครับแต่ทุกคนก็ต้องการข้อมูลที่จะทำนะครับก็เตรียมไว้นะครับแต่เล้าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคใหญ่เลยแหละพื้นที่ประมาณ160ตารางเมตรนะรวมเล้านะฮะแล้วก็เลี้ยงไก่ตอนนี้ ประมาณ100กว่าตัวนะฮะ กำลังจะพร้อมออกไก่บ้านนะไก่บ้านเลี้ยงไก่บ้านแล้วก็จำหน่ายในชุมชนด้วยแล้วก็จำหน่ายออกเป็นชุดไปด้วยนะครับก็เป็นรายได้นะฮะแม่เขาดูแลทุกวันทุกวันนะฮะเช้าเย็นเขาก็จะมาอยู่ในนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ นี่โซนนี้ไม่เคยพามาดูเท่าไหร่นะฝั่งนี้ ผมพาดูแต่ฝั่งบ้านฝั่งนู้นนะครับ กล้วยเห็นไหมกล้วยออกละนี่ แก่แล้วนี่จะแก่แล้วฮะ กล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็มีข้างๆนี่สปริงเกอร์เนี่ยครับอันนี้กล้วยหอมเขียวนะครับกำลังจะสวยเลยนะครับ สปริงเกอร์นะครับ นี่ข้างหลังนะฮะเดี๋ยวพี่เขาตัดหญ้าฝั่งนั้นรกยังไม่เดินไปนะครับ ต้นกระท้อนใครที่ติดตามตั้งแต่แรกเนี่ยมันโตแล้วนะพี่ คาดว่าปีหน้าน่าจะติดผลแล้วนะต้นกระท้อนเนี่ยผมตั้งใจปลูกไว้ข้างๆเพื่อที่จะให้ร่มพวกเล้าไก่มีกระท้อนแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกตรงนี้ มะพร้าวน้ำหอมได้ขี้ไก่เนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะครับฝั่งนี้แดดจะอยู่ทิศใต้แดดมาฝั่งนี้พอดีนะเพราะฉะนั้นมันจะร่มให้เล้าไก่เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่ โอเคครับผม <laughs> เดี๋ยวนะ ว่ามันสุกแล้วนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวมันตัดไปนะครับนี่สุกแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะฮะแล้วก็ขอบคุณการสนับสนุนโดยตลอดมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ